สวัสดีค่ะเจ๊ตุ่มพามาดูนกอะไรไม่รู้มันนอนขาชี้ฟ้าอยู่นี่เจ๊ตุ่มก็เลยจับหงายขึ้น อ่ะ อ่ะอ้าวนั่นเห็นไหม <laughs> นอนหงายอีกแล้ว นกอะไรแปลกๆไม่เคยเห็นนะไอตัวสีแดงๆเนี่ยหลังแดงหัวแดงเนี่ย เพื่อนๆรู้จักชื่อไหมนกอะไร ดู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 เขาอยู่เขานอนอยู่ลักษณะนี้แหละพี่น้อง แต่เขาไม่กระดุกกระดิกเลยนะเจ๊ตุ่มก็เลยมาจับขึ้น เจ๊ตุ่มก็ไม่กล้าจับโอ้เขาต้องการอาหารมากเลยเขาเห็นเราเขาอ้าปากใส่เลยเจ๊ตุ่มก็เอาไม้เขี่ยขึ้น นกอะไรคะพี่น้อง อ้าวเธอทำไมนอนหงายอย่างนั้นล่ะ อ้าวเธอหิวอาหารเหรอคาบไม้เลยนะจะเอาอะไรให้เธอกินอ่ะ เธอกินอะไรนกก็กินหนอนเป็นอาหารใช่ไหม เอ้าเธอ เธอทำไมชอบนอนหงาย เป็นนกอะไรคะมีขากี่ขา มีสี่ขา นอนหงายอะพี่น้องเอาคว่ำ เอาหงายขึ้นเอ้านั่น นะ สวยมากเอ้าขึ้นมาขึ้นได้ไหมอ่ะ เอาแม่เธอไปไหนเธอหล่นลงมาจากรังหรือเปล่า มีรังไหมแถวเนี้ย เอาขึ้นมาได้ไหม พาดูนกน้อยพี่น้อง เขาจะกินอะไรเป็นอาหาร กินแมลงเราจะไปเอาแมลงที่ไหนมาให้เขากิน เราก็มีแต่ข้าวกันแล้วจะให้เขากิน แล้วก็จะมีแต่ข้าวเปลือกกับข้าวสารเท่านั้นแล้วให้เขากินเนาะ อ๋อ ยังไม่แข็งแรงนะ เป็นลูกยังเป็นลูกเอ้าเนาะเห็นไหมหงายแป้งแรงอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเธอ เป็นไรจ๊ะ หืม เธอนอนหมดแรงเลยเหรอ ขาชี้ฟ้าเลยเหรอ อ้าวเธอลุกขึ้น ไหวไหม อ้าวไหวอยู่ไหวอยู่ขึ้นได้ละขึ้นได้ละ ยังไหวอยู่ฉันยังไหวอยู่เขาบอกเอาใส่ขนไปละอ้าวเก่ง นกอะไรครับพี่น้อง นกอย่างนี้เจ๊ตุ่มไม่เคยเห็นนะ ไอ้หลังแดงๆไอ้พวกสีฟ้าสีเขียวสีไอ้นั่นยังเคยเห็นอยู่แต่หลังแดงนี่ยังไม่เคยเห็น ธรรมชาติก็โอ้ยสร้างสีออกมาได้แดงแป๊ดดีจังๆเลยนะ อยู่ไหน ค่อยจะเอามันวางไว้ตรงนี้มันจะได้ไหมเนี่ย ขอบคุณนะคะ วันนี้พาชมนกค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเจ๊ตุ่มจับไปด้วย จะไปเอาบัวให้เขาก่อน นกน้อย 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 เอาบัวมาปลูกสระค่ะ พอดีมาเจอนก เอาบัวแดง บัวแดงมาปลูกสระ พอดีเราเจอนกพอดี อ้าวพี่น้อง กล้องก็อวยหน้าอวยหลังแล้วเนาะ โอ้ไม่อยู่กับที่เลยเนาะ ฉันจะเอาเธอวางไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันกลับมาขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวแป๊บ